มาดูกันที่เรื่องของของขวัญปีใหม่กันบ้างค่ะ โดยทางสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 3 ลำปางค่ะ ได้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์พฤกษามหามงคล แจกกล้าไม้มงคล 5 ชนิด 20,000 กล้า เป็นของขวัญปีใหม่แก่ประชาชน ที่สำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 3 ลำปาง นายจีระทรงพุทธผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 3 ลำปางเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์พฤกษามหามงคลสำหรับเป็นของขวัญวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2568 ให้แก่ประชาชนจำนวน 20,000 กล้า และเพื่อเป็นการสร้างคุณค่าให้กับกล้าไม้ของกรมป่าไม้ สนับสนุนให้ประชาชนรักการปลูกต้นไม้และห่วงแหนกล้าไม้ที่ได้รับ สามารถนำกลับไปปลูกในพื้นที่ของตนเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวโดยมีส่วนราชการในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมพิธีและรับมอบกล้าไม้มงคล ซึ่งกิจกรรมนี้ได้จัดพร้อมกันทั่วประเทศ
สำหรับกล้าไม้ที่เข้าพิธีเจริญพระพุทธมนต์พฤกษามหามงคลในครั้งนี้ค่ะ มีจำนวน 5 ชนิด ประกอบด้วยพยูง สัก มะค่าโมง ทองอุไร และยางนา ทั้งนี้ค่ะประชาชนผู้ที่สนใจรับมอบกล้าไม้มงคล สามารถนำบัตรประชาชนมาขอรับกล้าไม้ได้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่สถานีเพาะชำกล้าไม้ใกล้บ้าน หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน 1362